สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับคุณครู Teacher Duck อีกเช่นเคยนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับอ่าสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วเราอยู่ในเรื่องของแรงนะครับนักเรียนจำได้หรือไม่ เรื่องของแรงและการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับแรงและการเคลื่อนที่ของวัตถุสำหรับสัปดาห์นี้นะครับคุณครูก็จะมาขอทบทวนนะครับ ว่านักเรียนจะจำได้หรือไม่ในรูปแบบของ แบบฝึกหัดใบงานที่คุณครูมอบหมายให้ในสัปดาห์นี้นะครับนักเรียน คุณครูจะขอทบทวนด้วยใบงานนะครับใบนี้นะครับ ใบงานศูนย์สองแบบฝึกหัดเรื่องการดึง และการผลักนะครับนักเรียนจำได้ไหมการดึง ดึงยังไงดึงนะครับการดึงนะครับดึง การดึงนะครับเป็นการออกแรงนะครับการดึงเป็นการออกแรงการผลัก ออกแรงผลักออกไปนะครับ ผลักก็คือผลักออกจากเรานะครับดึงก็คือดึงเข้ามาหาเรานะครับผลักมาหาผลักเข้ามาหาเราได้ไหมได้นะครับผลักออกไปจากเราก็ได้ ดึงออกไปจากเราก็ได้นะครับแรงดึงแล้วก็ แรงผลักนะครับ กิจกรรมต่อไปนี้เป็นการดึงหรือการผลักนะครับให้นักเรียนทำเครื่องหมายนะครับถูกนะครับ หน้าลักษณะการออกแรงที่เลือกนะครับพร้อมบอกเหตุผลด้วยนะครับ ภาพแรกนะครับเป็นภาพของการเข็นรถเข็นนะครับ ภาพของการเข็นรถเข็นนะครับนักเรียนว่าการเข็นนะครับเป็นการดึงหรือการผลักครับ การเข็นรถเข็นเป็นการดึงหรือการผลัก อ่าแน่นอนนะครับว่าเป็นการ ผลักนะครับเพราะว่าเป็นการใช้แรงนะครับดันออกไปนะครับใช้แรงเราผลักออกไปนะครับ อ่านี่คือตัวอย่างนะครับภาพที่สองนะครับคุณครูจะไม่เฉลยแล้วนะ การโยนลูกบอลนะครับการโยนลูกบอลเป็นการดึงหรือการผลักนะครับพร้อมบอกเหตุผลด้วยนะครับ นะ ต่อไปการสวมรองเท้าสวมถุงเท้านะครับสวมถุงเท้า สวมถุงเท้าเข้ามานะครับ เป็นการอะไร การดึงหรือการผลักครับ อ่านักเรียนอย่าลืมบอกเหตุผลด้วยนะครับ ต่อไปภาพต่อไปนะครับการทุบดินน้ำมันทุบดินน้ำมันใครเคยเล่นดินน้ำมันนะครับอ่าน่าจะจำได้อยู่นะ ใครเคยเล่น ดินน้ำมันนะครับ ก็จะรู้ดีว่าเป็นการดึงหรือว่าการผลักนะครับปั้นดินน้ำมัน อ่าเป็นการดึงหรือการผลัก อ่า แบบนี้นะครับอ่าเพราะเป็นอะไร บอกเหตุผลด้วยนะครับ นะครับภาพต่อไปนะครับเป็นภาพของการฉีกกระดาษนะครับการฉีกกระดาษเป็นยังไงบ้างนะครับการฉีกกระดาษนักเรียนคิดว่าเป็นการดึงหรือการผลักนะครับติ๊กถูกให้คุณครูด้วยครับมีแค่สองช้อยแบบนี้นะครับพร้อมบอกเหตุผลนะครับ อ่าภาพต่อไปภาพสุดท้ายแล้วนะครับเป็นการขว้างจรวดกระดาษนะครับการขว้างจรวดกระดาษเป็นการอะไรขว้างจรวดออกไปนะครับเป็นการใช้แรงแบบไหน นะครับเป็นการใช้แรงดึงหรือว่าใช้แรงผลักออกไปนะครับง่ายๆนิดเดียวนะครับ นะ อ่าพร้อมบอกเหตุผลให้คุณครูด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นใบงานตอนที่สองนะครับนักเรียนใบงานตอนที่สองนะครับอ่าก็จะมีข้อหนึ่งข้อสอง นะครับข้อสามนะครับข้อสี่นะครับมีทั้งหมดสี่ข้อนะครับนักเรียนตอนที่สองนะครับข้อหนึ่งเขาถามว่าสัตว์ที่นักเรียนนะครับอ่าสัตว์ที่สัตว์ที่ฉันจะนำมาทำสัตว์จำลองคืออะไรนะครับสัตว์ที่ฉันจะนำมาทำสัตว์จำลองจำลองคือ สัตว์ชนิดใดนะครับคืออะไรนะครับนักเรียน อ่าคิดว่าจะเป็น สัตว์ชนิดไหนอ่ากิ้งก่า อ่าอนาคอนดา งู จิ้งจก อ่าตุ๊กแกอะไรก็ว่าไปนะครับ ไดโนเสาร์ นะครับนักเรียนระบุลงไปนะครับ ส่วนข้อสองนะครับเขาว่าชื่อ และรูปร่างของวัสดุ ก่อนทำสัตว์จำลองนะครับ ชื่อ และรูปร่างของวัสดุ ก่อนทำสัตว์จำลองนะครับ อ่าวัสดุที่ใช้ทำคือ วัสดุที่ใช้ทำคืออะไรลูก อ่าอย่างเช่น อ่าทำมาจากพลาสติก ทำมาจาก ดินน้ำมัน ทำมาจากดินเหนียว ทำมาจากโลหะ อ่าทำมาจากไม้นะครับทำมาจากยางพาราเป็นต้นนะครับนักเรียนระบุลงไปนักเรียนเคยเล่นไหมอันที่ยืดดึงดึงยืดยืดของเล่นของนักเรียนอ่ะ ที่สามารถยืดได้หรือว่าทำมาจาก อ่าน้องกระบองเพชรเนี่ยน้องกระบองเพชรเป็นสัตว์จำลองก็ได้นะอ่า สมมุติว่าเป็นสิ่งมีชีวิตก็แล้วกันนะอ่าคุณคุณครูจะบอกว่าน้องกระบองเพชร อ่าเป็นสัตว์สัตว์ชนิดหนึ่ง นะ ในจินตนาการของครูครูก็บอกว่าอ่าวัสดุที่ใช้ทำคือผ้านะครับใยสังเคราะห์ผ้าใยสังเคราะห์เป็นต้นนะครับรูปร่างของวัสดุเป็นยังไงนะครับ นักเรียนก็วาดนะครับวาดลงไปนะครับ รูปร่างของวัสดุคุณครูก็จะวาดเป็นรูปผ้าใยสังเคราะห์ลงไป นะครับ ดังตัวอย่างที่ครู ระบุไว้นะครับข้อสามนะครับวิธีที่ฉันทำและลักษณะของการออกแรงที่ทำให้วัสดุต่างๆมีรูปร่างตามที่ต้องการ นะครับทำเครื่องหมายถูกในช่องที่เลือกอ่ะ คุณครูจะไม่ยกตัวอย่างน้องบองนะครับครูจะยกตัวอย่างอ่ะแมงกะพรุน หรือว่า อ่าของเล่นที่ยืดได้นะครับอ่าเป็นเหมือนแมงกะพรุน อ่าของเล่นที่ยืดได้เป็นเหมือนแมงกะพรุนอันครูบอกคุณครูก็จะบอกว่าอ่ะวิธีทำบีบได้ไหม นักเรียนได้บีบไหมได้บีบนักเรียนที่ไม่ได้บีบนักเรียนก็ไม่ต้อง ต้องไม่ต้องบอกว่าบีบนะครับนักเรียนก็ติ๊กว่าไม่ได้ทำ อ่ะดึงได้ไหม ดึงได้ผลักได้ไหมผลักได้นะครับ นักเรียนผลักอ่ะแมงกะพรุนได้ไหม อ่ะบิดได้ไหมบิดอ่ะได้ทำนะครับทำได้ก็คือได้ทำหรือว่านักเรียนไม่ได้บิดก็ระบุลงไป อ่ะการดึงการผลักนักเรียนได้ดึงไหม นักเรียนได้ดึงน้องอ่าน้องแมงกะพรุนไหมนักเรียนได้ผลักน้องแมงกะพรุนไหมก็ระบุลงไป นักเรียนได้ขลึงไหมขลึงก็คือการ อ่าเหมือน อ่ายืดนะครับขลึงออกมานะครับเหมือนการขลึงยืดออกมานะครับ คล้ายๆกับการยืด นะครับนักเรียนได้ยืดไหม อ่านักเรียนถ้านักเรียนไม่ได้ยืดนักเรียนไม่ได้ได้ขลึงหรือว่า อ่า ขลึงออกมานักเรียนก็ระบุนะครับ อ่า ระบุลงไปเลยไม่ว่าจะเป็นการดึงการฉีกการกดนักเรียนได้กดไหม นักเรียนได้บี้ไหมนักเรียนได้ตัดไหมนักเรียนได้ดัดไหมนะครับหรืออื่นๆระบุได้นะครับ ระบุว่าอ่าฉันได้ อ่าฉันได้อะไรอีกไหมนะครับยืดไหมอย่างเงี้ย นะครับระบุนะครับ สามารถระบุได้สี่รูปร่างของสัตว์จำลองที่ทำขึ้น อ่ารูปร่างสัตว์จำลองที่ทำขึ้นเป็นแมงกะพรุนอ่ายืดยืดนะครับหรือว่าคุณครูก็จะวาดรูปน้องบองลงไปเลยแบบสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยดังตัวอย่างคุณครูนะครับ อ่าวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะครับในรายวิชา วิทยาศาสตร์หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะครับ อ่าถ้าไม่เข้าใจก็ดูคลิปของครูซ้ำๆนะครับ อ่าใครไม่เข้าใจก็สามารถทักแชทคุณครูได้วันนี้ขอลาไปรอก่อนนะครับบ๊ายบาย